มันใหญ่มากเลย
เขาใหญ่เบอร์เตอร์เลยทำไม
โอ้มีไฟติดไฟได้ตั้งหลายดวง
รับไม่ได้เหรอ คุณจำไว้นะ ถ้าคุณทำความดีแล้วมีคนมาพูดจาแบบนี้กับตัวคุณหรือครอบครัวคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไร ปอรู้
หรือว่าคุณไม่เคยทำความดี
ปอรู้เวลาคนเราเหมือนทุกวันเนี้ย บางทีกูตั้งใจทำดีชิบหายวายป่วง ทำเท่าไหร่ก็ไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่เห็นก็ไม่เห็น จนร้องไห้ จนท้อ จนเสียใจ จนโมโห จนแบบ อะไรก็ได้วะ
ช่างแม่ง
จน ช่างแม่งจนบางทีก็โต้สู้คืนอ่ะ เพราะมันไม่ไหวไง เออ เกลียดมากเลยคนที่ดูถูกคนแล้วกัดแทะคนแบบเนี้ย
แสดงว่าเขาไม่สามารถทำได้เหมือนแบบนี้ไง รู้สึก
ใช่แล้วบอกด้วยนะ
<gasps> เดือดร้อนเดือดร้อน
นี่นี่มันเป็นความฝันอยากจะโปรดสัตว์ชนชั้นล่างของพวกชนชั้นกลางในเมืองที่ไม่เคยรู้ มึงรู้ได้ไงกูไม่เคยรู้ ถ้ากูไม่รู้อีต้นจะไปหาไหม ว่าโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้เนี่ยเขาลำบาก เด็กบนดอยลำบากแค่ไหน ขนาดพวกกูเนี่ย ไม่มีไม่ได้มีเหมือนเขานะ แต่พวกกูหาเงินได้เป็นแสนที่เอาไปบริจาค กูบอกเลย เพราะอีต้น อีต้นรวย แล้วทำไม เออ แล้วถ้าเขาจะบริจาคทำไม เป็นเพราะอีต้นไม่ได้มีชื่อเสียงไง อีต้นหวังผลกำไรอะไรไหม มันเหมือนไม่มีหวังผลกำไรใช่ไหม แต่ขอโทษเถอะ เวลามันไปขอ เขาเรียกอะไรนะ ลูกค้าร้านมันน่ะ แล้วเขาให้อ่ะ เขาก็ยินดีในการทำความในความทำความดีในการร่วมทำบุญ ใช่ เขาก็ได้ลูกค้าเข้าร้านไง ลูกค้าก็รู้ว่าเจ้าของร้านเนี้ยดี กูก็อยากมาซื้อ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาป่ะ
อืม
เหมือนกูรู้ว่าร้านเนี้ยดี ก็อยากไปซื้อเพราะเจ้าของเป็นคนดี กูอยู่กับที่นี่ กูรู้ว่านายกูดี กูก็อยู่ที่นี่ มันก็เรื่องง่ายๆ เซนง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
แล้วอยู่ที่นู่นน่ะ
มองง่ายไหม
ขอถามหน่อย อาจารย์คนนี้อยู่ที่นู่นน่ะ เคยขับรถขึ้นไปหาเขาบ้างหรือเปล่า
เออ
อยู่อยู่จังหวัดเดียวกันน่ะ เคยขับรถขึ้นไปหรือเปล่าเคยเคยขึ้นไปไหม
นี่แล้วใช้ แล้วใช้คำนะ สนหาเหวอะไรเกี่ยวกับปัญหาความเหลื่อมล้ำ เออ อันนี้ไม่รู้นะ โยงเรื่องการเมืองหรือเปล่า ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วอะ ถ้าพูดนะวันนี้สรุปแล้วคือ ท่านหนึ่งแล้วกัน ที่บอกว่าพัฒนามา สี่สิบ ปีแล้ว คุณบอกว่ากลัวมองคาดเคลื่อน กลัวมองคาดเคลื่อน หรือกลัวมองว่าทำไมตัวเองยังช่วยเหลือเขาไม่ได้ขนาดนี้ แล้วก็ไม่ต้องมาโกรธหนูด้วยนะ คือหนูก็พูดเป็นกลางแล้วไงว่า เออ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องงบการ มันก็เลยทำได้ไม่เต็มที่เท่าเขา แต่จริงๆแล้วคุณควรจะชื่นชมเขา ที่เขาทำให้แบบนี้ แล้วคุณควรจะฟังในสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นพูด ในเมื่อเด็กจินตนาการไม่ได้แสดงว่าเด็กไม่มีอะไรไปเชื่อมโยงให้เห็น แค่เนี้ยมึงคิดได้ไหมอะมึงเป็นครูบาอาจารย์มึงอยู่ในการศึกษากูพูดแค่เนี้ยทุกคนรู้ อืม เสร็จปุ๊บพอมาคนนี้เอออีกคนหนึ่งกูเรียกด็อกด็อกประเภทเนี้ย อีโก้สูง ค่าแน่ค่าเก่งเหนือคนอื่นสมองฉลาดคิดว่าพูดแบบนี้แล้วคือแบบทุกคนต้องเห็นด้วยใช่โลกมนุษย์นี้ทุกอย่างมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่สิ่งที่นี่นี่นี่ปอนี่รู้สึกไม่ชอบคือคุณใช้คำพูดจาดูถูกเหยียดหยามคนที่ตั้งใจทำความดี คุณไม่ควรใช้คำว่ามันเป็นความฝันอยากจะโปรดสัตว์ชนชั้นล่าง บอกเลยนะเนี่ยเวลาสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานขอให้มีโอกาสได้ทำบุญสร้างทานทำบัตรเอ่อสร้างบารมีแล้วก็บอกว่าขอให้หนูได้วันหนึ่งเนี่ยนะ คือเราอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงแต่เราก็ มีความเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งเราจะทำออนไลน์ของเรานะอันนี้ไม่ได้มาเปิดประเด็นว่าอุ้ยเนี่ยมึงมาพูดมาสร้างกระแสแล้วมึงทำออนไลน์กูบอกให้เลยตอนนี้กูยังทำไม่ได้หรอกงานกูก็หนักจะตีหาอยู่แล้ว กูเนี่ยงานกองพะเนินเทินทึกเลยแต่กูเอาเวลามาด่าก่อนเพราะกูรู้สึกไม่ใช่ แล้วเก็บกดมากเรื่องราชการคือกูต้องอืมในสิ่งที่กูเจอนะต้องบอกในสิ่งที่เจอนะคนอื่นที่เจอดีก็สาธุไป แต่ไอเจอไม่ดีมันก็มีเยอะแล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้อืม ถ้าหนูมีโอกาสได้หนูเป็นคนที่ร่ำรวย หนึ่ง ขอเอาเงินตรงนั้นมาดูแลครอบครัวของเรา ให้ ให้ดีให้มีความสุขไม่กล้าใช้คำว่าดีที่สุดเพราะว่า เราก็อยากทำให้คนที่เขาลำบากกว่าเราได้มีสิ่งที่ดีด้วยเหมือนกันแล้วก็ให้กับพุทธศาสนาได้มีการต่อยอดแล้วกูไม่ได้คิดแค่พุทธศาสนาพุทธศาสนาอย่างเดียวนะศาสนาคริสต์หรือว่าแม้แต่อีกเอ่อศาสนาอิสลามแล้วกันขอโทษที่ต้องพูดถึงนะคะคือเรามีความตั้งใจว่าอะไรที่เราช่วยเหลือได้แล้วเรามีกำลัง เราก็จะช่วยมันก็เป็นเรื่องปกติของคนอยากทำดีป่ะตอนนี้กูไม่มีหรอกบอกเลยไม่มีมีแค่ทำบุญนิดๆหน่อยๆแต่คิดคิดมีโอกาสจะทำแบบนี้ซึ่งพอเราเห็นน้องผู้หญิงเขาทำแบบเนี้ยเรารู้สึกชื่นใจ แม้แต่ดาราก็เหมือนใครก็ตามทำก็ทำไมอ่ะเวลาดาราเขาทำมันมึงไม่มีดราม่าวะ ทำไมพอคนนี้ทำแล้วมึงมีดราม่า ทั้งๆที่ดาราถ้ามองผลประโยชน์เขาโอ๊ยเขาก็จะมีคนนิยมชมชอบเขามากขึ้นทำไมคุณไม่มองแบบเนี้ย เออ ถูกป่ะฉะนั้นแสดงว่า คุณมีอคติกับเขา เพราะคุณอยู่ในหน่วยการศึกษาแต่คุณไม่สามารถทำได้เหมือนเขาไง มันถึงเกิดเป็นประเด็นเพราะใจคุณมันไม่บริสุทธิ์ ขอโทษนะคะ วันนี้มาแบบคงจะงงเนอะว่าทำไมแบบ ไอปอถึงเป็นแบบนี้ หลายๆอย่างมันก็เก็บกดมาเนิ่นนาน ทุกวันนี้นะ เจอนางนะ ที่ห้าง พูดเลย กระแทกเลย โอ้ย เงินที่เอาไปเนี่ยนะ ทำให้เปิดร้านขายชาได้ ดีจริงๆ กูทำหน้าลอยหน้าลอยตาใส่ลอยๆ เดินออกจากร้านเลยค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครหรือจำได้
จำได้ก็มองหน้ากันก็จำได้แต่กูไม่ไหว้ด้วย
มันไม่มีอะไรที่น่าชื่นชมที่ต้องไหว้
มันแค้นเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยทำความแค้นในใจกูเนี่ย จนกูคิดขนาดกระทั่งว่า ถ้าหัวโขนมันมันไม่มีหัวโขนกันแล้วนะ หรือป่วยนะ กูจะไปยืนอยู่ข้างๆเตียงแล้วแบบ ด่าหรือตอกย้ำเนี่ย การที่มึงเป็นอย่างเงี้ย มึงลำบาก มึงจะป่วยอย่างเงี้ย ไม่มีใครสนใจเนี่ย ไม่มีเพื่อนฝูงมาดูแลเนี่ย เพราะใจมึงสกปรกตั้งแต่ที่มึงอยู่เป็นราชการแล้ว คือคิดแบบนี้จริงๆ คิดจะแก้แค้นแบบนี้จริงๆ โมโหและเกลียดมาก ใช้คนเยี่ยงทาสมึงเป็นเทพเหรอ เออ ขออีกนิดนึง พอบอกเป็นเทพนี่แบบ อื้อหือ ราชการ ไม่รู้อะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันจะมีคนบางประเภทที่แบบว่า เวลาเอาของไปจะเสิร์ฟน้ำเนี่ย จะต้องแบบว่า หนึ่ง แก้วขอบทองนะ
นะระบบในโรงเรียนมหาลัยก็เป็น
ก็เป็นบางบางเออ ยิ่งพวกอาจารย์มหาลัยนี่ตัวดี เดี๋ยวก่อน
มันไม่ใช่ไม่ใช่โยงแค่ราชการอย่างเดียว
แต่ ตะกี้บอกว่ากูก็เป็น คือกูเป็นเนี่ย กูชอบอยู่แล้วช้อนเงินช้อนทอง กูชอบอะไรวินเทจ แต่ถ้ากูเป็นราชการแล้วให้กู คือถ้ากูเป็นคนประเภทนั้น แล้วกูแบบว่าต้องจิกใช้คนนู้นคนนี้ให้ไปทำแบบนั้น กูไม่ทำนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบ โอ๊ยเนี่ย เดี๋ยวนายคนนี้มานะ จะต้องแก้วขอบทองนะ เวลาเอาไปให้นะ ต้องแทบจะคานเข่า เฮ้ย มึงเป็นกษัตริย์เหรอ กูถามแค่เนี้ย โอ้โห วันที่เป็นพิธีกรนะ บอกเลยว่า ไม่ทำให้คนอื่นเสิร์ฟ ไม่เสิร์ฟให้ เลยบอกพูดเลยว่า อ๋อ หนูท่องสคริปต์อยู่ค่ะ ไม่ต้องให้กูคานไปให้ กูไม่ชอบ กูอยากทำให้ใครกูทำให้เอง มัน
นายเราแก้วธรรมดาจ้ะ ฝาปิดก็ฝารองแก้วปกติ
ใช่ นายเรามองหน้าอีกต่างหาก ทำมาทำไมเนี่ย เอาคืนไป เอาคืนไป
ก็มันผ่านขี้ฝุ่นนะคะเฮีย
นาย มันคือเราอะมองแล้วว่ามันผ่านขี้ฝุ่น เราก็อยากให้เขาแบบ เออ ได้กินอะไรสะอาดเนี้ย ขอโทษนะ แรง อย่ามองว่าเกาะกระแส แค่อยากจะบอกทุกคนว่าให้ยึดมั่นการทำความดี ทำดีทำยาก มีคนเคยบอก แต่ให้หมั่นทำ แล้วทำสม่ำเสมอ แล้วทุกคนจะเห็นคุณเองว่าคุณทำดีหรือไม่ดี บางทีก็มีนะ บางคนทำแทบตายไม่เห็น ไม่เป็นไร ตัวเราเห็น เทวดาประจำตัวเห็น แล้วเทพเทวาทั้งหลายเห็น ทุกคนเนาะก็ใช้กันอยู่แล้วโดยปกติพวกเราอย่าลืมนะ
อืม
หนึ่ง เชื่อมั่นในการทำความดี สอง ศรัทธาในความ เอ้ย ศรัทธาในการทำความดี
ทำดีอืม
แล้วบอกเลยนะ ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะร่ำรวยเหมือนเขาได้ เราก็จะทำเหมือนเขาโดยที่ไม่ต้องเห็นหัวและเห็นหน้าใครด้วยซ้ำ
ก็อยากทำก็เพราะใจอยากจะทำ
ใช่ คนเราอยากทำเพราะใจอยากทำ เออ แล้วไอ้เรื่องไข่อีก จริงแล้วประเด็นเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็ก คือคุณมาพูดแค่ว่าเดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนไหนแล้วต้องเป็นประเด็นเหรอ กลายเป็นดราม่า ตลก
ดราม่า
สมอง สมองนิดนึง คือแค่เรื่องไข่เจียวไข่ทอด โอ้ โยงไปถึงว่ามีดาวเทียมด้วย มีนู่นมีนี่ เนี่ยเขาพัฒนามาสี่สิบปีแล้ว ก็ได้แค่เนี้ย เหรอ ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะเตือนจิตเตือนใจ
อ๋อจะบอกว่า โซลาร์เซลล์ของของพี่คนเนี้ย กับโซลาร์เซลล์ดั้งเดิมอ่ะมันต่างกันนะ โซลาร์เซลล์อันใหม่อ่ะ มันใหญ่มากเลย
เขาใหญ่เบอร์เตอร์เลยทำไม
โอ้ยมีไฟติดไฟได้ตั้งหลายดวง
รับไม่ได้เหรอ คำหน้าคำตาใช่ไหมเป็นธรรมดาของราชการไทย
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องติดจาวจานดาวเทียมหรอก
เป็นธรรมดาของราชการไทยค่ะ คำหน้าคำตาไม่ได้ เดี๋ยวหัวโขนหลุด อย่าลืมนะ พวกคุณพอหมดจากการเป็นหัวโขน คุณก็เป็นคนธรรมดา เวลาอยู่ในกองกันนะนะจ๊ะ กรุณารักลูกน้องกันด้วย ยุติธรรมด้วย
ไม่ใช่แค่ในระบบราชการทำงานทั่วไปกับ พวกสารกลางทั่วๆไปหรือตรงไหนนะในรั้วมหาลัยก็ด้วยนะ
ตัวดีเลยน่ะ
ในรั้วมหาลัยกับรั้วโรงเรียนอ่ะ
จริง อ้อและอีกอย่าง กรุณาพัฒนาครูนิดนึงนะคะ เอาเวลาไป ลงกับเอกสารบ้าบอหาเหวอะไรก็ไม่รู้ ทั้งหมด ชีวิตครูอะแล้วกูเชื่อเลยว่า ครูหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนใช่ครูที่เป็นราชการนะ ง่ายอะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้คนที่ง่ายสุดเหรอ คนอยู่กระทรวง ส่งสั่งสั่งสั่งอย่างเดียว อีพวกนักปฏิบัติเนี่ยสิ ตาย
อืม
เพราะไปลงอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไง เห็นรู้ อะไรลดได้ก็ลด มัวแต่ทำงานเอกสารเด็กมาเอาที่ไหน เวลาที่ไหนไปพัฒนาถามหน่อยดิ แล้วครูเมืองนอกมานะ ไม่ต้องทำเอกสารนะ โยนให้ครูเมืองไทยทำ เฮ้ย คืออะไรวะ คืออะไรวะ ทำงานอยู่ด้วยกันแต่มีครูต่างชาติเข้ามา ครูต่างชาติไม่ต้องทำ ให้ครูไทยทำ
เยอะ
โอ้โห เอ้ย
ว่างานเอกสารมันเยอะ
กูอะสอนจนป่วย แต่ครูต่างชาติอะดีมากเลย อาจารย์แลนดี้ ตอนวันที่ป่วยอะดูแลนู่นนี่นั่น อาจารย์แลนดี้พูดเลยว่าทำไมครูไทยต้องทำเอกสารเยอะขนาดนั้น เข้าใจนะ บางอย่างก็สำคัญ แต่บางอย่างอะถ้าอะไรมันไม่พัฒนา ก็เลิกทำแล้วหาวิธีใหม่ แค่นั้นเอง แล้วก็ เวลาทำอะไรกันน่ะ อย่าคิดแต่ว่าคนนู้นจะเอาหน้าคนนี้จะเอาหน้าคนนั้น นึกถึงผลคนที่จะได้รับคือใคร คือเด็ก เด็กต้องเป็นเด็กที่พัฒนาประเทศชาติต่อไป แล้วสอนด้วยนะ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย สอนให้รักประเทศเยอะๆหน่อย วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเด็กๆเคยเรียนเนี่ยสปชที่มันแทรกมาเนี่ยหายไปไหน แล้วเด็กมันจะรักประเทศชาติได้ยังไง ทำไมพวกกูรักก็พวกกูถูกปลูกฝังอย่างเงี้ย กูเรียนซานตาครูซศึกษา กูบอกเลย ครูดีโคตรๆแล้วครูที่ดีโคตรๆดีตั้งแต่ที่เรียนอนุบาลแล้วด้วย ครูแดงกับครูเอี้ยง ในอนุบาล จำได้ว่าเขาก็แบบสอนให้ร้องเพลงชาติไทยตั้งแต่เล็ก พอมาอยู่ซันตาครูซศึกษา โหยิ่งโรงเรียนเนี้ย สอนดีจริงๆอ่ะ ต้องบอกเลยว่า ดีจริงๆ คือ ปลูกฝังในเรื่องของระเบียบวินัยต่างๆ ปลูกฝังการรักชาติบ้านเมืองขนาดเขาเป็นศาสนาแคทอลิกนะ เป็นคริสต์นะ เออ คริสต์แคทอลิก ครูบาอาจารย์ดีหมดทุกคน แต่ก็งงเหมือนกันพอโตมาแล้วทำไมแบบว่า แต่เรื่องครูบาอาจารย์ที่เราเจออะเราเราบอกว่าเราเจอดีหมด แต่มันเจอในระบบราชการอะที่มันแบบ สุดๆ ไปแล้วชอบไลค์ใช่แชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ <laughs> วันนี้หัวร้อน หัวร้อนจริงๆ รู้สึกแบบ มันไม่ยุติธรรมต่อคนที่อยากทำความดี